นะครับอันนี้เป็นหม้อน้ำเก้าลูกค้านะครับผมเนี่ย
ปาด
เดี๋ยวสิเทศได้เบิ้งนะครับว่ามันตันหรือมันเป็นแบบไหนนะครับผมเป็นอย่างความร้อนลุกขึ้นถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยถ้าเป็นทางโบราณเขาเนี่ยเขาจะบอกว่ารังผึ้งมันสวยข้างนอกหม้อน้ำข่อยคือดีๆอยู่บ่หัวนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมสิเทศให้ลูกค้าเบิ้งเลยนะครับผมตะดอนมาจ่ายเงินดิ
กระจายแล้ว
บอกว่าเซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อน บ่ได้ถือขวานมาไหมคันถือขวานมาสิเร็วกว่านี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคลิปนี้สิกอเด้อ เนี่ยจะไปซื้อมาใส่ได้ลาซาด้าเนี่ยเกียร์เราก็ยุดเกียร์เราก็ยุดแห้งบ่มี อันละ50 บาท ไอ้เบื้องหน้าเดียวก่อนละไอ้เบื้องหลายๆลูกค้าที่เห็นหลาย กันเน็ตคลิปบางที TikTok มันดีดาวมาเนี่ย กันเน็ตคลิปแบบบาดเสียวบางที TikTok มันดีแบนหนึ่งไปเลย บ่เลียได้เนาะ มันต้องเบื้องทางที่แนมมาเห็นน่ะ เนี่ยทางเนี่ย โอ้นี่สดเลยเด้เนี่ย เราพากมาจะกี่ตันบ่ตันนะ เพราะว่าคลิปนี้สดๆเลยนี่บ่ตันเลยนี่ เห็นปะงามบ่ สู้เลียวเห็นหูบ่ มีหูบ่นี่ อะไรเบิ่งหูมันอยู่นี่อันนี้หูมันหูหนึ่ง
ไม่เห็นหรอ
โอ้ยบ่ต้องไปเบิ่งอันนี้ซ้ำนี่ก็เห็นแล้วนี่ นี่แต่ว่าเราซ้ายเติมมานี่ ถ้าไม่เป็นขี้ดินก็สิเป็นน้ำยาคล้ายๆน้ำยาผงอ่ะ มันจะไปโดนแบนใหญ่อีกวะเนี่ยน้ำยาผงอ่ะที่ผสมเป็นน้ำอ่ะเห็นปะ มันละลายบ่หมดอ่ะเนี่ย ที่จริงน้ำยาจากศูนย์บริการเนี่ยมันจะเป็นน้ำนะครับผมน้ำที่เขาเขย่ามาแล้วก็คือเติมผสมน้ำกันลงไป เคยมีลูกค้าซื้อมาใส่เราหลายคันนะครับที่ว่าเป็นผงอ่ะเดี๋ยวมันก็เป็นผงอย่างซี่ล่ะเนี่ยยังฉีกเนี่ย นึงตะดอน เดี๋ยวจัดครับ ผมเอะใจอยู่ว่าหมอน้ำมันคืองามแท้งาม
เอาเลยเฮ้ยมันยาวแล้ว
เดี๋ยวยาวเลยบอกมาเดี๋ยวไปสั่น
จังปาดไหม
เดี๋ยวเอาระบบต่อกันระบบไฟนะครับผมที่นี่เหตุผลที่ต่อกันในเรื่องไอ้ รถเก่าโบราณเนี่ยรถเก่าเนี่ยรุ่นที่ว่าเปิดแอร์เราพัดลมเหตุงานเราก็ เทอร์โมร้อนแล้วพัดลมทำงานสุดท้ายมันก็บ่เหตุงานเพราะว่าต้องมองก่อนว่ารถมันเก่าโอ้ตั้งแต่วันเกิดเนาะยุค1998 199เลยวูปล่อยมันก็ล่าหลังหลายปีมาละที่นี่ก็ได้แปลงระบบให้เขานะครับผมอันนี้เป็นหม้อน้ำมีเนียมถังพักมีเนียม เนี่ยถังพักมีเนียมแล้วก็ระบบไฟเนี่ยจะเดินเป็นแบบนี้พัดลม2ตัวแยกนะครับผมนี่เป็นพัดลมแอร์นี่พัดลมหม้อน้ำผมเดินแยกนะครับผมเป็นรีเลย์ขึ้น2ตัวแล้วก็ฟิว2ตัว เพื่อความปลอดภัยนะครับผมตัวนี้ มาเบิ่งหลักการทำงานเพราะว่าเดี๋ยวที่ไประบบสตาร์ทที่ลูกค้าฮิตกันบ่ได้ว่านะฮิตได้ก็แล้วแต่ความชอบเวลาสตาร์ทเราติดเขาขี่ไปเขาบ่รู้ไหม เราไม่มีเวลาโผล่หัวไปเปิดฝากระโปรงตอนขับอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นระบบต่อ on เนี่ย ต่อ on ถ้าเรา on ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เนี่ยก่อนสตาร์ทเนี่ยมันจะทำงานก่อน ถ้าคุณสังเกต on เรา on กุญแจแล้วก็เช็ครถเขาจะสตาร์ท เราก็เป็นงานนะครับผม on สองนะครับผมถ้า on หนึ่ง ACC ก็จะเป็นเปิดเพลงเปิดอะไรได้ปกติ อันนี้คือ safety ของผมนะที่ผมแก้ปัญหาขึ้นมาเอง คิดขึ้นมาเอง ทุกคนก็ใส่หลายอูใส่อย่างที่อยู่แล้ว แต่บางอูเขาก็ มี step โหลด step 3 step ที่เราแต่จะคิดอันนั้นในจุดของทางไฟ ส่วนผมเจอปัญหาหน้างานช่างยนต์ผมก็ทำคลิปตามช่างยนต์ผมเจอปัญหาแบบนี้ผมก็เลยต้องแก้แบบนี้แล้วก็จบทุกขั้นนะครับผม จอดทิ้งไว้หาที่หลังจากเขาเรียนไปจอดปั๊มน้ำมันเนี่ย on กุญแจทิ้งไว้รถบ่ดับเครื่องเนี่ยดูดความร้อนเร็วครับวืดวืดเข้าเดียวนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเดินไฟแบบบานๆไม่ได้มีอย่างมากมายนะครับผมผ่านรีเลย์ผ่านฟิวแบบลูกทุ่งพัน step เหลียวก็เห็นดอกนี่สายแลนมานี่เป็นนี่นี่นี่สายนี่ แลนไปแบบทุ่งๆทุ่งเลยนะครับผมประมาณนี้แหละแฮชแท็กอูดังนิคมพัฒนาซอย3จังหวัดระยองเพจเฟซ TikTok YouTube นะครับผมสวัสดีครับ